สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องมหาเวทผนึกมารหรือ Jujutsu Kaisen Zero ซึ่งก่อนหน้านี้เรื่องนี้มีเป็นซีรีส์มาก่อนแล้ว แล้วพี่โอก็ทำคลิปยาวคุยรีวิวเนี่ยช้ากว่าปกติไปนิดนึงเพื่อแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพี่โอนั้นไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะต้องเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนว่าพี่โอคุยในฐานะคนดูคนหนึ่งที่ชอบดูหนังทุกประเภทที่ใช้ M Pass สามารถดูหนังได้ทุกเรื่องในเครือ Major Cineplex นะครับ ก็เราจะคุยกันเหมือนคนดูทั่วๆไป ไม่ได้คุยแบบนักวิจารณ์ไม่ได้คุยแบบแฟนอนิเมะ ส่วนท่านที่เป็นแฟนอนิเมะหรือแฟนเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็มาฟังความคิดของคนดูทั่วไปก็ได้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับการดูหนังเรื่องนี้มันสนุกหรือไม่สนุกสำหรับคนทั่วไปอย่างไร ก่อนหน้านี้พี่โอได้ทำคลิปคุยสั้นๆ คลิปหนึ่งซึ่งบรรยายถึงสรรพคุณของคะแนนและรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว เราย้อนไปฟังดูแป๊บหนึ่งนะครับ เรื่องมหาเวทผนึกมารอนิเมะจากญี่ปุ่นที่มีข้อมูลเบื้องต้นที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนั้นพี่โอไม่ถนัดก็ขอข้ามไปเรียกตามภาษาไทยก็แล้วกัน ทีแรกก็เข้าใจว่าเราไม่เคยดูซีรีส์มาก่อนอาจจะดูไม่รู้เรื่อง แต่ว่าทางค่ายก็ยืนยันแล้วว่าดูรู้เรื่องและสนุกแน่นอน เพราะว่าในฉบับภาพยนตร์นี้คือจุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดในซีรีส์ครับ ดูคะแนนเบื้องต้นแล้วตื่นเต้นมาก เพราะว่าใน IMDb นั้นก็ได้คะแนนจากทั้งนักวิจารณ์และประชาชนสูงกว่า 7 เต็ม 10 ส่วนในเว็บมะเขือก็ได้ความชอบจากประชาชนและนักวิจารณ์เกือบ 100% เท่านั้นยังไม่พอรายได้จากโลกทั้งใบนะครับก่อนที่จะเข้าฉายเมืองไทยขณะนี้ทำเงินไปแล้ว 160 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก โดยเป็นรายได้จากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเป็นหลัก แล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศครับ ครับนั่นคือข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่พี่โอ หรือคนดูคนอื่นๆ ที่เขาไม่ได้ติดตามอนิเมะเรื่องนี้เขาได้รับก่อนที่จะเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือว่ามันมีกระแสความคาดหวังมาแล้วว่าหนังเรื่องนี้ได้คะแนนสูงมากถึง 98% ทั้งนักวิจารณ์และประชาชนในเว็บมะเขือ แล้วก็ยังทำรายได้ไปแล้ว 161.5 ล้านณขณะที่พูดนี้ในคลิปเมื่อสักครู่ยัง 160 เพราะว่าได้คะแนนได้รายได้บวกจากอีกหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทย สัปดาห์แรกก็ทำรายได้เป็นอันดับ 1 ประจำสัปดาห์นะครับคือทำรายได้ไปกว่า 20 ล้านบาทไทย หนังเข้าพร้อมๆกับ หนัง 4 เรื่องก็คือมีเอลวิสมีผ้าผีบอกแล้วก็มีเรื่องโบรกเกอร์จัดหารักอีกเรื่องหนึ่งของเกาหลี แต่ ทั้งที่มีหนังแรงขนาดนี้หนังรางวัลและหนังยังมี Jurassic World ยังมี Top Gun Doctor Strange อยู่ในโรงอีก เรื่องนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยได้ หายากมากที่อนิเมะจะขึ้นที่หนึ่งในประเทศไทยนอกเหนือจากดาบพิฆาตอสูรและ Your Name ที่จริงก็มีหลายเรื่องนะ เอาล่ะจะพูดถึงความรู้สึกของพี่โอที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ครับ มันไม่เหมือนกับ หนังเรื่องอื่นที่พี่โอต้องพยายามทำความเข้าใจใดๆเลยเหมือนอย่างที่พูดไปว่าเรื่องนี้เป็นต้นกำเนิดของซีรีส์เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราไม่ต้องรู้ที่มาที่ไปก็ได้ที่มาที่ไปมันจะเกิดตรงนี้ เรื่องย่อเล็กๆน้อยๆซึ่งทุกคนรู้กันอยู่แล้วอาจจะไม่ใช่เป็นการสปอยเพราะว่าเราจะพูดถึงเนื้อหาของเรื่องก็คือเรื่องมีตัวฝ่ายตัวเอกฝ่ายตัวร้ายแล้ว เรื่องก็เกิดขึ้นท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์มันจะคล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์เต็มไปด้วยอสูรคล้ายๆดาบพิฆาตอสูรเต็มไปด้วย สิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติและที่สำคัญก็เต็มไปด้วยการสาปแช่งนะครับพี่โอชอบตรงนี้มากเพราะว่าพี่โอเนี่ยเป็นคน ไม่ใช่คนงมงายนะแต่ว่าเป็นคนที่ ไม่ไปยุ่งกับเรื่องนี้พี่โอไม่ได้พูดนะครับว่าไสยศาสตร์ไม่มีจริง เพราะว่าตัวพี่โอเองบางทีก็รู้สึกว่าเราเป็นคน เหมือนกับตัวละครหนึ่งในเรื่องนี้คือพูดอะไรไปแล้วเนี่ยบางทีมันเหมือนคำพูดของพี่โอเนี่ยบางคำมันอาจจะเป็นคำสาปติดตัวอยู่นะครับใครอย่ามา ทำให้พี่โอโกรธนะเพราะว่าถ้าเรา เกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาเนี่ยพี่โออาจจะพูดอะไรซึ่งมันจะอาจจะติดคำสาปไปแล้วมันจะส่งผลไปยังคนที่พี่โอไม่พอใจโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจและไม่สามารถแก้คำสาปของตัวเองได้ด้วยเหมือนอย่างมาเลฟิเซนต์นะที่ สาป เจ้าหญิงแล้วต่อมาจะแก้คำสาปด้วยตัวเองก็แก้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้วิธีแก้เหมือนอย่างอเมริกาชาเวสที่ไม่รู้ว่าตัวเองสามารถควบคุมพลังได้นะครับพี่โออาจจะรู้ในอนาคตแต่ตอนนี้ไม่รู้เพราะฉะนั้นพี่โอก็พยายามจะ พูดไม่ให้เป็นคำสาปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสังเกตได้พี่โอจะเป็นคนพูดสุภาพเพราะว่าพี่โอเชื่อว่าคำหยาบคายนั้นมันเต็มไปด้วยคำสาปแฝงอยู่นะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวแล้วการที่พี่โอมีความเชื่อส่วนตัวเนี้ย เมื่อได้ดูหนังเรื่องนี้มันก็เคยทำให้พี่โอรู้สึกถูกใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่ดูมีเหตุมีผลถึงแม้ว่ามันจะเหนือธรรมชาติเหนือความเป็นจริง คนบางคน ไม่มีอำนาจไม่มีพิษสงไม่มีอะไรในตัวเองเลยแต่สามารถ มีสิ่งของรอบตัวที่มีอำนาจมีพลังเหนือธรรมชาติมีเวทมนต์ ได้เหมือนอย่างตัวละครอีกตัวหนึ่งในเรื่องนี้ คนบางคนสามารถควบคุมพลังอันยิ่งใหญ่ได้ คนบางคนมีพลังอันยิ่งใหญ่แต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีพลัง คือ บางทีด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกได้ว่าใครเราเห็นใครแล้วเรารู้สึกว่าเขามีรัศมีมีพลังมีออร่าน่ากลัว บางคนก็มีรัศมีมีพลังที่ใจดีเมตตาเราก็สามารถที่จะเลือกเข้าหาใครคนใดคนหนึ่ง เรื่องนี้พี่โอชอบมาก มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสาปเป็นเรื่องของโรงเรียนที่สอนให้คนรู้จักควบคุมคำสาปเพื่อไปใช้ต่อต้านอสูรและ ปกป้องคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นี่มันก็คล้ายๆคล้ายๆดาบนั่นแหละแต่อย่างดาบเนี่ยพี่โอโดนบังคับมาว่าจะต้องดู ซีรีส์ ให้จบ1ซีซั่น1ฤดูกาลก่อน แล้วถึงจะเข้าไปดูหนังแล้วพี่โอทำตามนั้นพี่โอก็คิดว่าการดู ภาพยนตร์โทรทัศน์ก่อนที่จะเข้าไปดูหนังเนี่ยมันทำให้รู้เรื่องและทำให้ชอบจริงๆดาบพิฆาตอสูรพี่โอก็เลยให้10เต็มถ้าไม่ได้ดูซีรีส์ไม่รู้จะรู้เรื่องหรือเปล่านะครับหลายๆเรื่องเราจำเป็นต้องดูซีรีส์ประกอบกันอย่างไม่ว่าจะเป็น โคนันโดราเอมอนโดราเอมอนไม่ต้องดูMy Hero Academia เรื่องที่พี่โอไม่ดูและไม่รู้เรื่องที่สุดก็คือเรื่องกินทามะนะครับเสียดายมากถ้าพี่โอดูก็คงจะ อินมากกว่านี้เราจะรู้จักตัวละครมากกว่านี้ แต่เรื่องนี้ไม่จำเป็นเลยแล้วหนังเนี่ยความยาวก็ไม่ยาวมากแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเศษๆมีตัวละครแค่ไม่กี่ตัวเนื้อหาแค่นิดเดียวแค่ชายหนุ่มคนหนึ่งกักขังตัวเองเพราะว่าตัวเองมีคำสาปอยู่ในตัวกลัวว่าจะเอาไปทำร้ายผู้อื่นแล้วคำสาปและความพลังอำนาจของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาถูกตัดสินลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตแต่ อาจารย์โกโจของเรารูปหล่อของเราเนี่ยพี่โอชอบตัวละครนี้มากเลยครับ ชอบมากถึงขนาดถ่ายรูปคู่ด้วย ไม่ถ่ายคู่กับพระเอกนะ ก็มาช่วยเหลือไว้บางที หลายๆคนอาจจะแอบจิ้นนะคู่นี้พี่โอก็แอบจิ้นเหมือนกันแต่พี่โอ พอหลังจากที่ได้ดูหนังแล้วพี่โอชอบ คนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์คำพูดเป็นคำสาปมากกว่า แล้วเสร็จแล้ว เหตุการณ์ในเรื่องนี้ก็คืออาจารย์โกโจเนี่ยต้องการปลดปล่อยวิญญาณร้ายตอนที่โยยังไม่ดูยังนึกว่ามันเวนอมมาเกี่ยวอะไรด้วยหน้าตาเหมือนเหมือนแต่เป็นอสูรริกะนะครับเป็นคำสาปที่ติดตัวอยู่กับพระเอก แล้วเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งของหนังที่เขาจะต้อง ให้พระเอกหลุดพ้นจากตรงนี้ให้ได้แล้วในอีกพล็อตหนึ่งก็คือ มีฝ่ายตัวร้ายซึ่งใช้คำสาปเป็นอำนาจเหมือนกัน แต่ฝ่ายตัวร้ายเนี่ยมันจะเหมือนกับกรินเดวันของเรื่องสัตว์มหัศจรรย์ที่ต้องการให้โลกนี้เต็มไปด้วยผู้ที่มีเวทมนต์เท่านั้นรักเฉพาะผู้ที่มีเวทมนต์ไม่ว่าจะฝ่ายดีหรือฝ่ายร้ายคล้ายๆ X-Men ด้วยเหมือนกัน ที่ต้องการให้ มนุษย์กลายพันธุ์เท่านั้นที่จะอยู่ในโลกนี้คล้าย My Hero Academia ด้วย เรื่องของเรื่องนี้ก็คือทั้งสองฝ่ายก็จะต้องสู้กันในขณะที่ พระเอกก็จะต้องหาทางหลุดพ้นจาก วิญญาณร้ายที่เป็นคำสาปติดตัวของเขา นั่นก็เป็นต้นเรื่องบอกได้ยืนยันได้เลยว่าเรื่องนี้ดูได้สนุกโดยที่ไม่ต้องดูซีรีส์มาก่อนเลยพี่โอชอบมากครับตรงใจที่สุดพี่โอให้10เต็มเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้เป็นตัวแทนสถาบันหรือตัวแทนหมู่บ้านใดๆแต่ดูในคะแนนแล้วไม่ว่าจะ IMDb หรือเว็บมะเขือก็ให้คะแนนสูงแบบนี้พอๆกันครับถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือพูดอะไรให้ใครไม่พอใจ มีคำที่หยาบคายบูลลี่เกลียดชังก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพครับพบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ